ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร 1771
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวต่างประเทศในทันโลก EXPRESS วันนี้กับดิฉันชัชดาพรศรีอุดรนะคะ มาดูภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ฝนที่ตกหนักในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้หลายประเทศนะคะ เจอกับสถานการณ์น้ำท่วม ดินโคลนถล่มค่ะ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย โดยตอนนี้นะคะ ฝนได้คร่าชีวิตของผู้คนไปแล้วกว่า 600 ราย ขณะที่ความพยายามในการช่วยเหลือประชาชนนับหมื่นคนที่ต้องอพยพและร้องขอความช่วยเหลือยังคงดำเนินต่อตลอดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวของทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซียและไทยที่กำลังเผชิญกับความเสียหาย ครั้งยิ่งใหญ่ หลังพายุโซนร้อน ซึ่งไม่ได้พบบ่อยนักนะคะในช่องแคบมาลากาทำให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ใน 3 ประเทศ ยังคงพยายามเข้าถึงหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงและมีการอพยพประชาชนจำนวนมากในภูมิภาคนี้ มีผู้ได้รับผลกระทบรวมกันมากกว่า 4 ล้านคนนะคะ แบ่งเป็นเกือบ 3 ล้านคนค่ะ ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย 1,100,000 คนในอินโดนีเซีย ซึ่งที่อินโดนีเซียนะคะ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตพุ่งขึ้นเป็น 435 ราย เมื่อวานนี้ค่ะ จากทั้งหมดจาก 303 รายเมื่อวันเสาร์ พอมาวันอาทิตย์ขยับขึ้นมาเป็น 435 ราย เจ้าหน้าที่ก็เร่งรวบรวมรายงานผู้เสียชีวิตและความเสียหายนะคะ จากเกาะสุมาตราตะวันตก ซึ่งมี 3 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักจากดินถล่มและน้ำท่วม หลังฝนที่ตกหนักค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีก 406 คน ประชาชนอีกกว่า 213,000 คน ต้องอพยพออกจากพื้นที่ แล้วตอนนี้หลายพื้นที่ก็ถูกตัดขาดเนื่องจากถนนถูกกีดขวาง ส่วนความเสียหายกับโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมทำให้การสื่อสารหยุดชะงัก ด้านอีลอน มัสก์ค่ะ มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีบอกว่าการให้บริการอินเทอร์เน็ต Starlink ฟรี เพื่อสนับสนุนการสื่อสารในช่วงภาวะฉุกเฉินแบบนี้ ความช่วยเหลือถูกส่งเข้าไปทั้งทางอากาศและทางทะเล แต่ก็มีหลายหมู่บ้านนะคะที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานด้วยว่าประชาชนบางส่วนต้องลักขโมย ทั้งอาหารแล้วก็น้ำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองแล้วก็ครอบครัว ขณะที่ในประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขค่ะรายงานยอดของผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมภาคใต้อยู่ที่ 170 ราย เพิ่มขึ้น 8 รายจากเมื่อวันเสาร์ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 102 รายนะคะ โดยสงขลามียอดผู้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือ 131 ราย อำเภอหาดใหญ่ของจังหวัดสงขลามีปริมาณฝนตก 335 มิลลิเมตร ท่ามกลางฝนตกหนักตลอดต่อเนื่องหลายวัน นี่เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ 300 ปีเลยทีเดียว ส่วนที่มาเลเซียค่ะซึ่งอยู่ติดกันกับประเทศไทย ข้อมูลของสำนักงานจัดการภัยพิบัติ ระบุว่ามีประชาชนราวๆ 18,700 คน อาศัยอยู่ในศูนย์อพยพ ขณะที่หน่วยอุตุนิยมวิทยายกเลิกคำเตือนพายุโซนร้อนและฝนตกต่อเนื่องเมื่อวันเสาร์พร้อมคาดการณ์ว่าในหลายพื้นที่ของประเทศจะมีท้องฟ้าแจ่มใส ขยับไปดูข้ามอ่าวเบงกอลที่ศรีลังกาค่ะสำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากพายุไซโคลนดิตวาที่เพิ่มเป็น 330 ราย ผู้สูญหายอีกกว่า 200 คนนะคะ ตอนนี้ปฏิบัติการกู้ภัยยังดำเนินต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 แล้ว ศูนย์จัดการภัยพิบัติศรีลังการายงานค่ะว่าบ้านเรือนราวๆ 20,000 หลังถูกทำลาย ส่งผลให้ประชาชน 18,000 คนต้องอพยพไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวของรัฐ ขณะที่มีประชาชนได้รับผลกระทบเกือบ 1 ล้านคนนะคะ ประมาณ 1 ใน 3 ของประเทศ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำประปา ทางการศรีลังกาค่ะ ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉิน
රටක් හැටියට මුහුණ දී සිටින්නේ
โดยประธานาธิบดีอนุรากุมารา
ඉතිහාසයේ විශාලතම සහ
ดิซานายาเก ระบุว่านี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่
අභියෝගාත්මක ස්වභාවික ව්‍යසනයට බව
ท้าทายที่สุดใน
අප දන්නවා.
ประวัติศาสตร์ของ
ඒ වගේම අප දියත් කොට ඇත්තේ
ประเทศแล้ว รวมถึงความเสียหายที่รุนแรงมาก
මෙරට ඉතිහාසයේ අභියෝගාත්මකම
จนงบประมาณ เพื่อฟื้นฟู
ගලවා ගැනීමේ මෙහෙයුම බවත් අප දන්නවා.
สูงอย่างน่าตกใจ
මේ ඉතිහාසයේ විසින්
รัฐบาล ได้ออกคำร้องขอค่ะขอความช่วยเหลือจากนานาชาติ และเรียกร้องให้ชาวศรีลังกาที่อยู่ต่างประเทศ ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ฝนที่ตกหนักเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้เกิดดินถล่มหลายจุดนะคะในภูเขาตอนกลางของศรีลังกา ขณะที่แม่น้ำล้นตลิ่งและหลากเข้าทั่วเมืองต่างๆทั่วประเทศ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารบกและทหารอากาศกว่า 24,000 นายค่ะยังคงพยายามเข้าถึงครอบครัวในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมและถูกตัดขาด กองทัพอากาศนำเฮลิคอปเตอร์อพยพผู้คน 120 คน หลังจากที่น้ำทะลักเขื่อนมาวิวอารูทางตะวันออกของประเทศ ขณะที่ราว 2,000 คนนะคะได้รับการอพยพไปยังพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย ส่วนที่กรุงโคลัมโบค่ะนี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดหลายสิบครอบครัวยังคงติดอยู่ในบ้านเพราะว่าน้ำท่วม แต่อย่างไรก็ตามนะคะกรมชลประทานคาดว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลงในช่วง 3 วันข้างหน้านี้หลังจากพายุไซโคลนเคลื่อนตัวไปยังตอนใต้ของอินเดีย ดังนั้นตอนนี้ทางตอนใต้ของอินเดีย2รัฐอย่างทมิฬนาดูกับอานทรประเทศก็เริ่มเผชิญกับฝนที่ตกหนักแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะขณะที่ทางการก็สั่งห้ามชาวประมงออกเรือเนื่องจากคลื่นน้ำสูงและลมกระโชกแรง กรมอุตุนิยมวิทยาอินเดียบอกว่าพื้นที่ทางชายฝั่งทางตอนเหนือของทมิฬนาดูรวมไปถึงชายฝั่งทางตอนใต้ของอาทรประเทศจะยังคงมีฝนตกหนักและหนักเป็นพิเศษด้วยในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะยกระดับการเฝ้าระวังโดยมีการส่งทีมเพิ่มเติมไปประจำการในเขตที่มีแนวโน้มเกิดน้ำท่วมด้วยค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอาคารที่พักอาศัยในฮ่องกง 8 อาคารด้วยกันนะคะแล้วเกิดเพลิงไหม้เรียกว่าเป็นเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันของทางฮ่องกงล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตนะคะจากเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็น 146 รายแล้วหลังเจ้าหน้าที่ไปพบร่างเพิ่มเติมหลังมีการควบคุมไฟแล้วอาคารก็ถูกไฟเผาวอดแล้วก็ได้เจอร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะโดยหน่วยพิสูจน์เอกลักษณ์ศพของตำรวจฮ่องกงได้ทำการเข้าตรวจค้นอาคารของโครงการหวังฟุกคอร์ดอย่างละเอียดค่ะพบศพทั้งภายในห้องที่ดาดฟ้าก็เจอจนถึงตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค้นหาเสร็จสิ้นไปแล้ว4จาก7อาคารเจ้าหน้าที่บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าแม้โครงสร้างอาคารจะยังคงแข็งแรงดีแต่การค้นหาก็เป็นไปอย่างล่าช้าเพราะว่าข้างในมืดสนิทค่ะทำงานได้ยากโดยเฉพาะในจุดที่อยู่ห่างจากหน้าต่าง และยังมีผู้สูญหายอีกประมาณ100คนมีผู้บาดเจ็บ79คนในเหตุไฟไหม้ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของฮ่องกงขณะเดียวกันประชาชนกว่าพันคนยังคงออกมาร่วมกันไว้อาลัยนะคะด้วยการวางดอกไม้เขียนโน้ตข้อความถึงผู้เสียชีวิตค่ะ เมื่อวานนี้ รายงานข่าวระบุว่าแถวของผู้ที่มาร่วมไว้อาลัยยาวกว่า2กิโลเมตรทางการฮ่องกงกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะว่ามีการละเมิดกฎระเบียบด้านอัคคีภัยหรือไม่ท่ามกลางความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นในสังคมเกี่ยวกับเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ส่วนรัฐบาลปักกิ่งก็เตือนค่ะว่าจะใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติดำเนินการกับการประท้วงต่อต้านจีนใดๆที่อาจจะเกิดขึ้น คำร้องออนไลน์ที่เรียกร้องให้มีการสอบสวนอิสระเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการทุจริตและการตรวจสอบการกำกับดูแลงานก่อสร้างมีคนลงชื่อไปแล้ว 10,000 รายนะคะก่อนจะถูกปิดลง อีกคำร้องหนึ่งค่ะที่มีข้อเรียกร้องคล้ายๆกันมีคนลงชื่อไปมากกว่า 2,700 รายเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบทางการฮ่องกงประกาศระงับโครงการก่อสร้าง 28 แห่งนะคะที่ดำเนินการโดยบริษัทนี้ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรับปรุงอาคารหวังฟุกคอร์ด ทางการระบุว่าเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเผยให้เห็นข้อบกพร่องที่ร้ายแรงค่ะเกี่ยวกับความปลอดภัยในไซต์ก่อสร้างของบริษัทรวมไปถึงการใช้แผ่นโฟมจำนวนมากมาปิดทับหน้าต่างระหว่างการซ่อมแซมตัวอาคารค่ะ ส่วนความตึงเครียดที่ชายแดนฝั่งทางด้านของเมียนมานะคะชายแดนไทยเมียนมาตอนนี้ทางโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ของกะเหรี่ยงได้ประกาศสงครามในการปราบปรามสแกมเมอร์ในเมียวดีโดยบอกว่าจะปราบปรามให้สิ้นซากพร้อมกับเชิญเพื่อนบ้านก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยบอกว่าให้เข้าร่วมในการปราบปรามในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยสำนักข่าว Karen News นะคะรายงานว่าพันโทหน่ายมอซอโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ของกะเหรี่ยงค่ะได้ออกมาประกาศทำสงครามปราบปรามสแกมเมอร์ที่บริเวณเมืองเมียวดีโดยบอกว่าต้องปราบให้สิ้นซากโดย BGF นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งในการปราบปรามนี้ร่วมกับรัฐบาลทหารเมียนมา นายหน่ายมอซอระบุว่าสงครามปราบปรามสแกมเมอร์เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นโดยเราจะเดินหน้าปราบปรามให้สิ้นซากภายในไม่ช้านี้เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของประเทศกลุ่มชาติพันธุ์ผู้นำและองค์กรของพวกเราโดยจะต้องทำอย่างถอนรากถอนโคน นอกจากนี้นายมอซอยังได้เชื้อเชิญประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยนะคะและรวมไปถึงประเทศอื่นๆโดยให้ร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาค่ะอาคารต่างๆที่เคยถูกใช้งานเป็นศูนย์สแกมเมอร์จะไม่ถูกทำลายแต่จะมีแผนนะคะที่จะเปลี่ยนอาคารเหล่านี้ให้สอดรับต่อการพัฒนาโครงการในระดับภูมิภาคให้คนไร้บ้านคนพลัดถิ่นได้เข้ามาอยู่อาศัยนายมอซอกล่าวเสริมนะคะว่าในระหว่างการให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาจะปรับปรุงอาคารเหล่านี้ให้เป็นที่อยู่อาศัยของคนไร้บ้าน BGF ได้ออกปฏิบัติการกวาดล้างศูนย์สแกมเมอร์ในชเวโกโกนะคะเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยการร่วมมือกับกองทัพเมียนมาค่ะในการเข้าจัดการล่าสุด BGF บอกว่ามีสแกมเมอร์กว่า 2,000 คนเดินทางกลับชเวโกโกเพื่อปฏิบัติการหลอกลวงออนไลน์อีกครั้ง BGF บอกนะคะว่ามีการส่งตัวชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานที่ศูนย์สแกมเมอร์ราวๆ 9,000 คนเนี่ยกลับประเทศไปแล้วนับตั้งแต่การปราบปรามที่นำโดยจีนเมื่อต้นปีเรื่อยมาจนมาถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามค่ะ BGF ภายใต้การนำของหม่องชิดตู่ถูกรับรู้กันโดยทั่วไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับศูนย์สแกมเมอร์ในชเวโกโกโดยทาง BGF ก็ได้ออกมาปฏิเสธโดยบอกว่าเป็นการให้เช่าที่ดินเท่านั้นเองไม่ได้ร่วมปฏิบัติการในการหลอกลวงแต่อย่างใด พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลที่เผชิญกับข้อกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคอร์รัปชันการฉ้อโกงต่างๆนะคะล่าสุดเจ้าตัวขออภัยโทษในคดีคอร์รัปชันที่ยืดเยื้อมานานโดยบอกว่าการขออภัยโทษนี้จะเป็นผลดีต่ออิสราเอลเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเหตุผลของเขาค่ะ
กุมภาพันธ์นี้ Exclusive Trip จะพาทุกคนไปท้าลมหนาว พิชิตยอดเขาหิมะมังกรหยก สัมผัสดินแดนในฝันที่คุนหมิง ตาหลี่ ลี่เจียง และแชงกรีล่า เริ่มที่ตำหนักทองจินเตี้ยน และเมืองโบราณต้าหลี่ ชมความยิ่งใหญ่ของเจดีย์3องค์ และสักการะวัดเจ้าแม่กวนอิม เข้าสู่วัดลามะทรงจ้านหลิน เมืองสวรรค์แห่งทิเบต สัมผัสธรรมชาติที่ช่องแคบเสือกระโจน และสระน้ำมังกรดำในเมืองเก่าลี่เจียง แล้วเดินทางไปรับอากาศหนาว ขึ้นสู่ยอดเขาหิมะมังกรหยก ตื่นตากับโชว์สุดตระการตา โดยผู้กำกับระดับฮอลลีวูด ชมความงามของทะเลสาบไปสุยเหอ แล้วนั่งรถไฟความเร็วสูงตรงเข้าเมืองคุนหมิง เยี่ยมชมวัดหยวนทง และประตูม้าทองไก่หยก ทั้งหมด 6 วัน 5 คืนเดินทางวันที่ 7-12 กุมภาพันธ์นี้ ราคา 39,900 บาท รีบโทรสำรองที่นั่งหรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลย
ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญ คุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
มีของจริงคนเดียวเท่านั้น
ถ้าทำผิดกฎหมายมันก็ต้องติดคุก
มองให้ชัดทุกช็อต เปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์ กับดิฉัน ขวัญณัฐนันท์
มีความผิดทางกฎหมาย
เรื่องนี้ร้ายแรงไหมล่ะ
จะไม่เรียกว่าองค์กรอาชญากรรมได้ไง
รับคมความคิดแบบเข้มข้น กับคนวงใน
แก้กฎหมายประหารชีวิตมัน
รมนี้อยู่ไม่รอดอยู่แล้ว
80% เนี่ยยุคก่อน
เพื่อไทยไม่กล้าหรอก
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17:15 น.ในคุยข้ามช็อต
ธันวาคมนี้จอยชวนทุกคนไปสัมผัสอากาศหนาวด้วยกันนะคะ ในเทศกาลแห่งความสุขที่ยุโรปค่ะ กับ Exclusive Trip อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ไฮไลท์เด็ดเราเริ่มกันที่มิลานอิตาลีนะคะ ไปช้อปปิ้งที่ห้างหรูแล้วก็ดูสถาปัตยกรรมสุดอลังการค่ะ ชมความงามรอบทะเลสาบโคโม จากนั้นไปกันต่อนะคะ ที่เมืองเบอร์กาโมสุดคลาสสิก จากนั้นขยับขึ้นเหนือไปสู่สวิตเซอร์แลนด์ดินแดนแห่งเทพนิยายค่ะ นั่งกระเช้าลอยฟ้าไปสัมผัสหิมะที่เมืองกรินเดลวัลด์เที่ยวต่อที่เมืองลูเซิร์นนะคะ จากนั้นเดินทางต่อไปที่ฝรั่งเศสค่ะ จับจ่ายใน Christmas market ให้จุใจ ไปดูความยิ่งใหญ่ของมหาวิหารในเมืองแรงไม่พลาดแลนด์มาร์คหลักทั้งประตูชัยหอไอเฟล มหาวิหารนอเทรดามปารีส พระราชวังแวร์ซายน์และปิดท้ายพาช้อปปิ้งที่ถนนชองเซลิเซ่ค่ะ เที่ยวครบ 9 วัน 6 คืน เพียง 139,900 บาท เดินทาง 9-17 ธันวาคมนี้ รีบโทรสำรองที่นั่งหรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ธันวาคมนี้ไปเที่ยวด้วยกันกับจอยนะคะ
PPTV เปิดบ้านต้อนรับคนข่าวมาถกเรื่องใหญ่ ขุดเบื้องลึกคุยเรื่องลับ มาเล่าให้ชัดฟังให้เคลียร์ ตั้งแต่ดีลการเมืองหลังม่านไปจนถึงเกมอำนาจที่มองไม่เห็น พร้อมเรื่องใหญ่ใกล้ตัวที่คุณต้องฟัง คุยง่าย ฟังง่าย เข้าใจง่ายๆ พร้อมด้วยคนข่าวรับเชิญทุกวันในเรื่องใหญ่ Live Talk ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งทาง PPTV HD ช่อง 36 ทุกแพลตฟอร์ม
จับทุกข่าวทุกมุมมองจากทุกด้าน
จับทุกประเด็นคุยชัดตรงจุด ทำไมมาทำอย่างนี้กับประชาชน พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยนั่งเคลียร์จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัยจับข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 3:15 น.ทางช่อง PPTV HD 36
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนานปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิล Backs Ground Services
ช่วงนี้ไปกันที่เกาหลีเหนือค่ะในคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของประเทศออกมาประกาศว่าจะมีการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศของประเทศด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเชิงยุทธศาสตร์นะคะเขาบอกว่านี่คือยุทโธปกรณ์ในเชิงยุทธศาสตร์ชุดใหม่ที่จะเข้าไปช่วยในการเสริมเขี้ยวเล็บโดยผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้ออกมาให้คำมั่นค่ะในระหว่างที่งานครบรอบ 80 ปีกับงานสถาปนากองทัพอากาศเกาหลีเหนือนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและงานนี้ลูกสาวค่ะคิมจูแอร์ซึ่งเชื่อกันว่าเธอถูกวางตัวเป็นทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำเกาหลีเหนือคนต่อไป นั่งอยู่ข้างๆผู้เป็นบิดาด้วยนะคะเข้ามาร่วมพิธี สำนักข่าว KCNA ค่ะของทางการเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพของนายคิมและลูกสาวเดินทางไปรับชมเครื่องบินรบขึ้นบินบนท้องฟ้าพร้อมกับรายงานอ้างอิงคำแถลงของนายคิมที่ระบุว่ากองทัพอากาศจะได้รับยุทโธปกรณ์ทางทหารเชิงยุทธศาสตร์ชุดใหม่และได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญใหม่ด้วยโดยกองทัพอากาศควรตอบโต้และควบคุมการสอดแนมทุกรูปแบบและการยั่วยุทางทหารที่เกิดขึ้นจากฝ่ายศัตรูโดยปัจจุบันนะคะรัฐบาลเปียงยางยังไม่ตอบรับข้อเสนอในการเปิดเจรจาของฝ่ายเกาหลีใต้เพื่อหวังหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุการปะทะทางทหารค่ะตามแนวเขตปลอดทหารซึ่งเป็นชายแดนร่วมทั้งสองประเทศ ในเดือนนี้เกาหลีใต้เพิ่งเสนอให้ทั้งสองฝ่ายจัดการเจรจาทางทหารนะคะเพื่อหารือเรื่องเส้นแบ่งเขตทางทหารหลังพบว่าทหารเกาหลีเหนือรุกล้ำเส้นเขตแดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้บอกว่าเกาหลีใต้ได้ใช้มาตรการขั้นรุนแรงด้วยการติดตั้งรั้วลวดหนาม 3 ชั้น
남북 관 계 는 참으로 안 타깝게 도
ตามแนวชายแดนด้วยค่ะ
매우 적대적이고 대결적 양상으로
ส่วนการออกมาขออภัยโทษในคดีคอร์รัปชันที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลในครั้งนี้นะคะเป็นการยื่นคำร้องต่อประธานาธิบดีโดยบอกว่าเหตุผลของกระบวนการทางอาญากำลังที่จะขัดขวางการบริหารประเทศของเราดังนั้นการอภัยโทษเขาในคดีนี้จะเป็นผลดีต่อประเทศอิสราเอลเองค่ะ โดยนายเนทันยาฮูได้กล่าวใน วิดีโอแถลงสั้นๆเมื่อวานนี้
פעם אחר פעם
นะคะ
נבחרתי בבחירות דמוקרטיות
ว่าทีมทนายความของเขาได้ส่งคำร้อง
וקיבלתי את האמון שלכם
ขออภัยโทษไปยังประธานาธิบดีแล้วโดยเขาหวังว่าทุกคนที่ปรารถ
להמשיך לכהן כראש ממשלת ישראל
นาดีต่อประเทศจะสนับสนุนการดำเนินการที่สำคัญนี้
בראש ובראשונה כדי לממש יעדים היסטוריים אלה. מטעמים אלה
สำนักงานของประธานาธิบดีไอแซค
הגישו
เฮอร์ซ็อกค่ะประกาศว่าได้รับคำร้องนี้แล้วพร้อมกับเผยแพร่จดหมายจากทีมทนายความของเนทันยาฮูและระบุว่าคำร้องจะถูกส่งต่อไปยังกระทรวงยุติธรรมตามขั้นตอนปกติเพื่อรวบรวมความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากนั้นจะถูกส่งต่อไปให้ที่ปรึกษากฎหมายของประธานาธิบดีนะคะจัดทำเป็นข้อเสนอแนะส่งให้กับประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งเนทันยาฮูนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีที่เรียกว่าดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของอิสราเอลแล้วนะคะเจ้าตัวยังคงปฏิเสธข้อหาไม่ว่าจะการสินบนฉ้อโกงและละเมิดต่อหน้าที่ที่โดนมาโดยตลอดทีมทนายความของเนทันยาฮูค่ะระบุในจดหมายที่ยื่นต่อสำนักงานประธานาธิบดีระบุว่ากระบวนการทางอาญาที่ดำเนินอยู่ได้ทำให้สังคมเกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้นและการยุติคดีความนี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อการปรองดองของชาติ นอกจากนี้นะคะการนัดฟังการไต่สวนที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเป็นภาระต่อเนทันยาฮูขณะที่เขาต้องทำหน้าที่บริหารประเทศไปพร้อมๆกัน เนทันยาฮูเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกในประวัติศาสตร์อิสราเอลค่ะที่ต้องขึ้นศาลในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรีและทีมทนายความไม่ได้ยอมรับนะคะว่ามีความผิดใดๆทีมทนายความระบุในจดหมายค่ะว่าเนทันยาฮูเชื่อว่าในท้ายที่สุดกระบวนการทางกฎหมายจะจบลงด้วยการที่เขาพ้นผิดโดยปกติแล้วการขออภัยโทษในอิสราเอลมักจะเกิดขึ้นหลังจากกระบวนการทางกฎหมายสิ้นสุดลงไปแล้วและผู้ที่ถูกกล่าวหาถูกพิพากษาว่ามีความผิดแล้วนะคะแต่ว่าทีมทนายความของเนทันยาฮูชี้ว่าประธานาธิบดีสามารถเข้ามาแทรกแซงได้ค่ะเมื่อมีประโยชน์สาธารณะเป็นเดิมพันอย่างกรณีนี้ที่ต้องการสมานรอยร้าวและสร้างความสามัคคีในชาติทางด้านผู้นำฝ่ายค้านอิสราเอลนะคะยาอีลาปิดค่ะออกแถลงการระบุว่าเน
אני קורא מפה לנשיא הרצוג,
ทันยาฮูไม่ควร
אתה לא יכול לתת לו חנינה
ได้รับการอภัยโทษถ้า หากว่าไม่มีการยอมรับผิด
בלי הודאה באשמה, הבעת חרטה
แสดงความสำนึกผิด
ופרישה מיידית
และรวมไปถึงการประกาศลาออกจากการทำงานทางการเมืองทันทีด้วย
מהחיים הפוליטיים. אני קורא מפה לנשיא הרצוג, אתה לא יכול לתת לו חנינה.
ไปดูในมุมที่เป็นมงคลมุมดีๆของผู้นำอย่างนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะคะได้เข้าพิธีสมรสอย่างเป็นทางการค่ะเป็นการสมรสที่เรียบง่ายกับคู่สมรสของเขาที่บ้านประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในกรุงแคนเบอร์รานะคะทำให้เขากลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศเลยค่ะที่เข้าพิธีสมรสในระหว่างดำรงตำแหน่ง แอนโทนี อัสบานิสนะคะนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียค่ะเข้าพิธีวิวาห์กับโจดี้ เฮเดนที่เดอะลอจนะคะซึ่งเป็นบ้านประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียในกรุงแคนเบอร์ราทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลากว่า 5 ปีค่ะก่อนที่นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียจะได้ขอเธอแต่งงานเมื่อวันวาเลนไทน์ปีที่แล้วในพิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะมีลูกชายจากการสมรสครั้งก่อนมีครอบครัวแล้วก็คนสนิทเท่านั้นค่ะที่ได้เข้าร่วมพิธีสมรสมีเอลล่าวัย 5 ขวบซึ่งเป็นหลานสาวนะคะของเฮเดนแล้วก็โตโต้ซึ่งเป็นสุนัขของอัลบานีส ทำหน้าที่ในการส่งมอบแหวนแต่งงานให้กับคู่บ่าวสาวค่ะโดยในงานมีการเสิร์ฟเบียร์ที่บรรจุอยู่ในกระป๋องแบบสั่งทำเป็นพิเศษขึ้นมาด้วยเฮเดนนั้นเลือกชุดเดรสแต่งงานสีขาวจากแบรนด์ชื่อดังในซิดนีย์นะคะชื่อว่า Romance Was Born ขณะที่นายกรัฐมนตรีอัลบานีสค่ะได้เลือกชุดทักซิโดจากแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชายของออสเตรเลีย MJ Bell ส่วนแหวนแต่งงานก็เป็นแหวนจากแบรนด์ในซิดนีย์นะคะทั้งคู่มีแผนฮันนีมูนในออสเตรเลียสัปดาห์หน้าค่ะ เฮเดนเกิดที่ซิดนีย์นะคะในครอบครัวที่มีพ่อแม่เป็นคุณครูทำงานในองค์กรสาธารณะค่ะประจำรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่เกี่ยวข้องกับงานการเกษียณอายุก่อนหน้านี้เธอได้ปรากฏตัวร่วมกับอัลบานีสในงานสาธารณะต่างๆการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแล้วก็เดินทางเยือนต่างประเทศร่วมกับอัลบานีสด้วย โดยอัลบานีสนั้นแต่งงานครั้งแรกกับคาเมลเทปเบตนะคะอดีตรองมุขมนตรีรัฐนิวเซาท์เวลส์ใช้ชีวิตร่วมกันเกือบ 20 ปีก่อนจะหย่าขาดจากกันในปี 2019 ค่ะ โดยการแต่งงานของอัลบานีสในครั้งนี้นะคะทำให้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของออสเตรเลียที่แต่งงานในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งค่ะ ระหว่างภารกิจการเยือนตุรกีค่ะโป๊ปเลโอที่ 14 เสด็จเยือนมัสยิดสีน้ำเงินซึ่งถือเป็นศาสนสถานสำคัญของชาวมุสลิมนะคะโดยพระองค์ทรงถอดฉลองพระบาทก่อนเข้ามัสยิดเพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพด้วยค่ะ สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกค่ะเสด็จเยือนมัสยิดสีน้ำเงินหรือที่รู้จักกันในชื่อมัสยิดสุลต่านอาเหม็ดมัสยิดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะตั้งอยู่ที่นครอิสตันบูลของตุรกีและนี่เป็นทริปเยือนต่างประเทศครั้งแรกของพระองค์ค่ะนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งและถือว่าเป็นครั้งแรกที่โป๊ปเลโอเสด็จเยือนศาสนสถานสำคัญของชาวมุสลิมพระองค์ทรงถอดฉลองพระบาทและโค้งคำนับเล็กน้อยก่อนจะเข้าไปในมัสยิดนะคะเพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติสถานที่รวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาแต่รายงานข่าวระบุว่าพระองค์ไม่ได้ร่วมสวดภาวนาในมัสยิดด้วย โป๊ปเลโอเยี่ยมชมภายในมัสยิดซึ่งรองรับคนได้ถึง 10,000 คน โดยมีอิหม่ามและมุฟตี หรือนักปราชญ์แห่งอิสตันบูลนำเสด็จค่ะ การเยี่ยมชมมัสยิดสีน้ำเงินกินเวลาทั้งสิ้น 20 นาที ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาได้พูดคุยกับคณะผู้นำทัวร์อย่างเป็นกันเอง หลังมีรายงานข่าวเรื่องการเสด็จเยือนนะคะ ทางสำนักวาติกันมีท่าทีประหลาดที่โป๊ปเลโอไม่ได้ร่วมสวดภาวนาในมัสยิด และการเยือนครั้งนี้ทางประธานสำนักงาน คณะกรรมการกิจการศาสนาของตุรกี ไม่ได้มาร่วมรับเสด็จตามแผนกำหนดการแต่อย่างไรก็ตามค่ะ 3 ชั่วโมงต่อมา ปรากฏว่าสำนักวาติกันออกแถลงการอ้างว่าโป๊ปเลโอทรงร่วมสวดภาวนา และประธานสำนักงานคณะกรรมการกิจการศาสนาของตุรกี ก็ได้เดินทางมาร่วมรับเสด็จนะคะ แต่ปรากฏว่าทีมงานรับเสด็จก็ยังยืนยันค่ะว่าพระองค์ทรงขอเดินรับชมภายในมัสยิดเท่านั้น แต่แน่นอนว่าบรรยากาศหลังจากนั้นโดยรวมเป็นไปอย่างราบรื่น ถึงแม้รายงานอาจจะดูคลาดเคลื่อนยังไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ ส่วนที่ญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะ นอกจากจะเผชิญกับภาวะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ล้นเมืองแล้ว ปรากฏว่าล่าสุดสถิติคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่อาศัยในโตเกียว รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เรียกว่าทำลายสถิติในปีที่แล้ว 2024 ค่ะ ตามข้อมูลที่รับการเปิดเผย โดยเหตุผลหลักๆมาจากเรื่องของรายได้ในโตเกียวที่สูงกว่าในเมืองอื่นๆนั่นเองค่ะ จำนวนของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในกรุงโตเกียวกับจังหวัดโดยรอบนะคะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากจนทำลายสถิติเมื่อปีที่แล้ว ตามข้อมูลของสถาบันวิจัยประชากรและความมั่นคงทางสังคมแห่งชาติค่ะ พบว่าชาวต่างชาติในช่วงอายุ 20 ปี เดินทางเข้ามาอาศัยในโตเกียว และชานกรุงโตเกียวคิดเป็น 10.1% ของชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ ที่อาศัยในญี่ปุ่นโตเกียวนั้นมีจำนวนชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยราวๆ 8,722 คนค่ะ ตามด้วยไซตามะ 7,720 คน และคานาวากะนะคะขออภัย คานากาวะ 7,494 คน โดยมีจำนวนรวมมากกว่าชาวต่างชาติที่ย้ายออกจากกรุงโตเกียว ด้านนักวิจัยสถาบันแห่งนี้ค่ะบอกว่าชาวต่างชาติในวัย 20 ปีต่างย้ายออกจากพื้นที่ชนบทเข้ามาในเมืองเพราะรายได้มันสูงกว่า หลังจากทางการญี่ปุ่นมีการออกกฎเกี่ยวกับแรงงานต่างชาตินะคะ ที่ทำให้พวกเขาสามารถเปลี่ยนงานได้ แล้วก็ทดแทนแรงงานในภาคส่วนต่างๆ ที่กำลังขาดแคลน การย้ายออกจำนวนมากนี้ทำให้พื้นที่อย่างเช่น จังหวัดชิบะ ไออิจิ และฟุกุโอกะค่ะ คาดว่าจะเกิดจากการที่ชาวต่างชาติเข้ารับการฝึกแรงงานในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะย้ายออกจากพื้นที่ แล้วเข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่เพื่อหางานที่มีรายได้ดีกว่า โดยเจ้าหน้าที่กรุงโตเกียวบอกว่าภาวะแบบนี้ ชาวต่างชาติย้ายเข้ามาในกรุงโตเกียวเพื่อหารายได้เพิ่ม เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ญี่ปุ่นยังคงจำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานต่างชาติ เนื่องจากจำนวนประชากรของเขาก็ลดจำนวนลงเช่นเดียวกัน วันนี้รายการทิ้งท้ายไปด้วยภาพของครอบครัวชาวออสเตรียค่ะ ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นดินแดนมหัศจรรย์ในฤดูหนาว ต้อนรับผู้มาเยือนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ ทุกๆปีนะคะสำหรับครอบครัวกอนฮูเบอร์สในเมืองทัชมันสดอฟนะคะ ก็จะประดับไฟคริสต์มาสนับล้านดวง รวมไปถึงการติดตั้งตุ๊กตาลม 250 ตัวที่บริเวณบ้าน เปิดให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย หรือถ้าใครต้องการจะบริจาคเพื่อการกุศลเขาก็ยินดี ลากันด้วยภาพนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ